บทที่ 692 ทักษะปรุงยา เสี่ยวหลานไปพาชายคนนี้มาหาพ่อบุญธรรมแต่อย่าฆ่าเขาฉันอยากได้ตัวเขาแบบเป็นๆ ราชาเหมียวแสดงรูปของเย่เฉินให้หญิงสาวดูบนโทรศัพท์ของเขา หญิงสาวเพียงเหลือบมองแวบหนึ่งแล้วพยักหน้า เสี่ยวหลานเข้าใจแล้วค่ะ หลังจากพูดแล้วหญิงสาวก็ลุกขึ้นและเดินออกไป พวกนาย5คนอย่าเกียจคร้านไปเตรียมพิษของปรมาจารย์ศพทันที อีกไม่นานหมู่บ้านเหมียวของเราจะบุกทะลวงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ราชาเหมียวกล่าวด้วยแววตาเป็นประกาย ราชาเหมียวเฉินผิงคงกระพันต่อพิษทุกชนิดมันจะเกิดอันตรายหรือเปล่าหากปล่อยให้เสี่ยวหลานไปจับเฉินผิง ต้าหลี่โถถามด้วยความสับสน นายลืมไปแล้วเหรอว่าเสี่ยวหลานมีเสน่ห์โดยธรรมชาติเสน่ห์ของเธอไม่มีพิษตราบใดที่เธอออกล่าเหยื่อชายใดก็มิอาจต้านทานเธอได้ เมื่อกล่าวเช่นนั้นแล้วราชาเหมียวก็หัวเราะ บนถนนจากหงเฉิงไปจิงตูซูฉางเซิงนั่งอยู่ที่เบาะหลังของรถ ปิดตาเล็กน้อยขณะที่อยู่ตรงกำลังขับรถมองซูฉางเซิงที่เบาะหลังผ่านมุมมองกระจกด้านหลังเป็นครั้งคราว อยู่ตรงถ้าแกมีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะ แม้ว่าซูฉางเซิงจะไม่ได้ลืมตาแต่เขาสังเกตเห็นแล้วว่าอยู่ตรงกำลังแอบมองเขาอยู่ ผู้อาวุโสใหญ่แม้ว่าเฉินผิงจะสามารถฆ่าฉินเซี่ยวหลินได้ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องสุภาพกับเขามากขนาดนั้นก็ได้มั้งใช่ไหม ต่อหน้าผู้คนมากมายในโลกบูนี่จะไม่ทำให้หุบเขาเทพโอสถของเราอับอายหรือ อยู่ตรงถามด้วยความสับสน หลังจากได้ยินคำพูดของหยูตงซูฉางเซิงก็ลืมตาขึ้นและพูดด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา หยูตงแกรู้ไหมว่าทักษะพิเศษในหุบเขาคนโฉดนั้นคืออะไร ทักษะการดูดซับดวงดาว หยูตงไม่มีเบาะแสใดๆความลังเลเกิดขึ้น ใช่มันเป็นวิชาดูดซับดวงดาวฉันสงสัยว่าเฉินผิงก็สามารถใช้วิชาดูดซับดวงดาวได้เช่นกัน ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่านั้นเมื่อเฉินผิงตกอยู่ใต้วงแหวน ทุกคนก็คิดว่าเขากำลังจะตายแต่เขาดูไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆและรัศมีของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเห็นได้ชัดว่าเขาล้มลงใต้วงแหวนโดยตั้งใจเพื่อที่เขาจะได้ใช้เทคนิคดูดซับดวงดาวเพื่อดูดออร่าของฉินเซี่ยวหลินเข้าสู่ร่างกายของเขา ฉินเซี่ยวหลินกำลังจะทำลายตัวเอง แต่สุดท้ายก็ผอมแห้งและตายทันที แกไม่คิดว่ามันแปลกเหรอ ซูฉางเซิงอธิบาย เมื่ออยู่ตรงได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตกตะลึง ผู้อาวุโสเป็นไปได้ไหมที่เฉินผิงมาจากหุบเขาคนโฉด ฉันคิดไม่ออกแต่ต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องแน่ ฉันต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา ซูฉางเซิงพูดอย่างใจเย็น ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขากล้าท้าทายตระกูลฉิน ตั้งแต่อายุยังน้อยและเขาก็ยังคงไม่ให้ความสำคัญกับหุบเขาเทพโอสถของเราอย่างจริงจัง ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เกี่ยวข้องกับหุบเขาคนโฉด รู้ไหมว่ามีคนเพียงไม่กี่คนที่เป็นพวกแปลกประหลาดเก่าแก่ในหุบเขาคนโฉด ฉันเกรงว่าพวกเขามีอายุมากกว่า100 ปีแล้ว ดวงตาของหยูตงเต็มไปด้วยความอิจฉา แม้ว่าทุกคนจะรู้ว่าคนแก่ไม่กี่คนในหุบเขานี้เป็นคนเจ้าอารมณ์และเคยฆ่าคนไปมากมายในอดีต แต่ทุกคนก็มีความสามารถเป็นของตัวเอง หลายคนอยากเข้าหุบเขาคนโฉดเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์แต่ก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จ อยู่ตรงก็มีความคิดที่จะบูชาในหุบเขาคนโฉดเช่นกัน แต่หุบเขานี้ถูกลือกันว่าโหดเหี้ยมและชั่วร้ายมาก ในฐานะบุคคลที่มีชื่อเสียงและเที่ยงธรรม อยู่ตรงจะมีความคิดเช่นนี้ได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่ฝังความคิดนี้ไว้ลึกๆในใจแต่มันก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในความแข็งแกร่งในใจลึกๆถ้าเฉินผิงคนนี้เกี่ยวข้องกับหุบเขาคนโฉดจริงๆ ฉันหวังว่าฉันจะได้เรียนรู้ทักษะการเล่นแร่แปรธาตุจากเขา แม้ว่าทุกคนจะบอกว่าหุบเขานี้มีความชั่วร้ายแต่ก็ต้องยอมรับว่าทักษะการเล่นแร่แปรธาตุและการคัดเลือกสมาชิกในหุบเขาคนโฉดมาเป็นอันดับหนึ่ง ซูฉางเซิงเขารักการปรุงยามาตลอดชีวิตแต่น่าเสียดายที่ทักษะการเล่นแร่แปรธาตุของเขาหยุดไปเมื่อหลายปีก่อน ซูฉางเซิงจะใช้เวลา 79 วันในการปรับแต่งยาเม็ดธรณีและเขาได้ยินมาว่ามีบุคคลหนึ่งในหุบเขาคนโฉดครั้งหนึ่งเขาเป็นนักปรุงยาด้วย เขาเพียงแค่ยกมือขึ้นก็ปรับแต่งยาเม็ดธรณีได้แล้ว นี่คือความแตกต่าง นี่คือเหตุผลที่ซูฉางเซิงให้ความเคารพเฉินผิงมากและยังลดสถานะของเขาลง เขาหวังว่าจะได้รับทักษะการเล่นแร่แปรธาตุของหุบเขาคนโฉดจากเฉินผิง บทที่ 693 ท้องเสียกระทันหัน ในหงเฉิงในคฤหาสน์อ่าวพันหลงซูอีฉีมองดูยาปรับปรุงกระดูกที่เฉินผิงมอบให้เธอ และพูดด้วยสีหน้าเศร้า นี่มันอะไรกันเนี่ยมันมีกลิ่นแย่มากและดูน่าขยะแขยง เฉินผิงอยากให้ซูอีฉีกินแต่เมื่อดูพฤติกรรมของเธอที่รู้สึกรังเกียจเล็กน้อย เฉินผิงก็พูดไม่ออกหลิงเอ๋อคุณรับมันไปก่อนนี่คือยาครอบจักรวาลผมรับประกันได้ว่าหลังจากที่คุณทาน คุณจะเหมือนได้เกิดใหม่และความแข็งแกร่งของคุณจะดีขึ้นมาก เฉินผิงชักชวนกู่หลิงเอ๋อ แต่เมื่อกู่หลิงเอ๋อถือเม็ดยาปรับปรุงกระดูกก็ยากที่จะกลืนลงไป ท้ายที่สุดกลิ่นของเม็ดยาไม่ค่อยดีนัก เมื่อเห็นว่าทั้งสองคนไม่อยากกินมัน เฉินผิงก็พูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง และทำได้เพียงโน้มน้าวใจอีกครั้งอย่างช่วยไม่ได้ ยานี้เรียกว่ายาเม็ดปรับปรุงกระดูก แม้บางคนที่อยากจะได้มันมากๆยังไม่สามารถกินได้เลย ผมใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะกว่าที่จะได้มันมามอบให้กับคุณ ไม่ใช่ว่าคุณอยากฝึกฝนบู๊มาตลอดหรอกเหรอ คุณต้องปล่อยให้ร่างกายของคุณเกิดใหม่ก่อน ซูอีฉีมองเฉินผิงแล้วและในที่สุดก็เกิดความกังวล เฉินผิงบอกได้เลยว่าถ้าเม็ดยานี้ไม่ดีอย่างที่คุณบอกฉันเอาคุณตายแน่ ยังมีอีกตอนกลั่นเม็ดยาทำไมไม่ผสมน้ำตาลบ้าง หรือไม่ก็ผสมกลิ่นวานิลาก็ได้ นี่กลิ่นมันแย่มาก หลังจากพูดจบซูอีฉีก็บีบจมูกและอ้าปากแล้วกลืนยาปรับปรุงกระดูกลงไป ผลของยาปรับปรุงกระดูกไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทนได้ หลังจากทานไปสักพักซูอีฉีก็เริ่มขมวดคิ้วและท้องของเธอก็ปั่นป่วน คุณแน่ใจหรือว่านี่คือยาปรับปรุงกระดูก มันไม่ใช่ยาระบาย ใบหน้าของซูอีฉีซีดลงและเธอก็กุมท้องของเธอและรู้สึกถึงอาการปวดท้องแทบระเบิดจนจะทนไม่ไหวแล้ว อีฉีเธอเป็นอะไรไป เดิมทีกู่หลิงเอ๋อเห็นซูอีฉีกินมันแล้วก็อยากจะกินบ้างแต่เมื่อเธอเห็นฉากนี้เธอก็ก้าวไปข้างหน้าทันทีและถาม อีฉีคุณโอเคไหม เฉินผิงก็ตื่นตระหนกเช่นกัน เขาจึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเห็นว่าใบหน้าของซูอีฉีมีความเจ็บปวด เขาก็รีบจับมือเธอเพื่อดูแต่ก่อนที่เขาจะได้ดูนางก็สะบัดมือหนีรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำอย่างรวดเร็ว ปูดปูดปูดปาด เสียงที่ไม่พึงประสงค์ก็ดังขึ้น เฉินผิงตกตะลึงซูอีฉีท้องไม่ดีหรือเปล่า หรือมีอะไรผิดปกติกับยาปรับปรุงกระดูกนี้ เฉินผิงดูสับสนและเดินไปที่ประตูห้องน้ำแล้วเคาะประตู อีฉีคุณโอเคไหม โอ้ ไม่ ไปรอข้างนอกไกลๆอย่าเข้ามาใกล้ ซูอีฉีกังวลมากจนเธอล็อกประตูห้องน้ำอย่างรวดเร็ว กลัวว่ากลิ่นเหม็นหืนจะล่องลอยออกไป และเพื่อความสบายใจจึงจำต้องเปิดน้ำให้แรงสุดและเปิดพัดลมดูดอากาศเพื่อพยายามกำจัดกลิ่นเหม็นภายในออกไป แต่ก่อนที่จะทันได้เปิดน้ำเพียงเสี้ยววินาทีเสียงนั้นก็มาอีกหน ปาด สิ้นเสียงกู่หลิงเอ๋อมาถึงพอดีจ้องมองที่เฉินผิงแล้วโยนยาเม็ดปรับปรุงกระดูกในมือของนางไปที่เฉินผิงทันที เฉินผิงคุณไปเอายาบ้านี้จากไหน เป็นไปได้ไหมว่าคุณถูกคนหลอกขายยาระบายให้ หากสิ่งนี้ทำให้ร่างกายของอีฉีเป็นอะไรขึ้นมาคุณจะต้องเสียใจ เฉินผิงหยิบเม็ดยาปรับปรุงกระดูกและดูสับสน หลงอู่ไม่น่าโกหกเขาได้และเขาได้เห็นยาเม็ดนี้ที่หลงอู่ทำขึ้นด้วยตาของเขาเอง จะมีปัญหาได้อย่างไร อีฉีคุณโอเคไหม คุณอยากให้ผมเรียก120ไหม ผมจะพาคุณไปโรงพยาบาล แม้ว่าเฉินผิงจะมีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยม แต่กู่หลิงเอ๋อก็ไม่กล้าปล่อยให้เฉินผิงมาหาซูอีฉีในตอนนี้ เขาจึงคิดถึงการโทร120ไปโรงพยาบาล ไม่ฉันแค่ปวดท้อง พวกคุณออกไปก่อน ซูอีฉีพูดอย่างเร่งรีบ เฉินผิงและกู่หลิงเอ๋อไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรอข้างนอก หลังจากรออยู่ครึ่งชั่วโมงซูอีฉีก็ออกจากห้องน้ำด้วยใบหน้าที่แดงระเรื่อมีเลือดฝาด คุณโอเคไหมครับ เมื่อเห็นซูอีฉีออกมาจากห้องน้ำ เฉินผิงก็รีบถามเธอ แต่ก่อนที่จะพูดจบเขาก็ตกตะลึง เพราะเขาเห็นว่าผิวของนางเนียนเรียบเด้งดึงราวตูดเด็กและแก้มของเธอเป็นสีชมพูอ่อนแม้จะไม่ได้แต่งหน้าเธอก็รู้สึกเหมือนนางฟ้าลงมาจากสวรรค์ยังไงอย่างนั้น ฉากนี้กับฉากเมื่อกี้มันคนละเรื่องเดียวกันอย่างเห็นได้ชัด กูหลิงเอ๋อก็เบิกตากว้างและมองซูอีฉีด้วยความไม่เชื่อสิ่งนี้ทำให้ซูอีฉีตกตะลึง บทที่ 694 ไม่เป็นไรใจกว้างพอ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรติดอยู่ที่หน้าฉันหรือเปล่า ซูอีฉีสัมผัสใบหน้าของตัวเอง รู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อยเธอสูดดมดูกลิ่นโถส้วมสองครั้ง แต่มันก็หายไปแล้วเธอรอตั้งครึ่งชั่วโมงเพราะเธอกังวลว่ากลิ่นจะยังคงเหลือ และเฉินผิงจะได้กลิ่นนั้นมันจะทำลายภาพลักษณ์คนหน้าตาดีแต่ขี้เหม็นของเธอ ในเวลานี้เมื่อดูสีหน้างุนงงของเฉินผิงและกู่หลิงเอ๋อแล้วซูอีฉีก็สับสน เปล่าเปล่าดูสิว่าคุณหน้าตาเป็นยังไง เฉินผิงจับไหล่ของเธอแล้วผลักเธอไปที่กระจก อีฉีคุณ เธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงตอนนี้ผิวของเธอบอบบางและเรียบเนียนมากกว่าเด็กทารกซะอีก กู่หลิงเอ๋อกล่าวด้วยความอิจฉาจากด้านข้าง ซูอีฉีก็ตกตะลึงเช่นกันเมื่อเธอเห็นบุคคลในกระจก นี่คือฉันเหรอ โอ้พระเจ้า นี่มันสวยมาก นางเปรียบเหมือนตัวเองเป็นคนใหม่แต่หัวใจเดิม ทั้งร่างกายโปร่งใสอย่างไม่น่าเชื่อ ผิวของนางเด้งเด้งเด้งและแม้แต่ร่างกายของนางก็ยังดูบอบบางเพรียวกว่าเดิมมาก ตราบใดที่ชายใดเห็นเห็นทีคงอดไม่ได้ที่จะมองดูอีกสักสองสามครั้ง เฉินผิงเกิดอะไรขึ้น ยาปรับปรุงกระดูกของคุณมีผลด้านความงามด้วยหรือ ซูอีฉีรู้สึกตื่นเต้นมากจนผิวของเธอสั่นสะท้านเด้งไปทั้งตัว เฉินผิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกจับมือของเธอตรวจสอบชีพจรให้เธอเบาๆและตรวจสอบสภาพร่างกายของเธอแน่นอนว่าเขาพบว่ามีเส้นลมปราณในร่างกายของซูอีฉีและที่สำคัญกว่านั้นไม่มีสิ่งเจือปนในร่างกายทั้งหมดดูเหมือนทารกแรกเกิด ทันใดนั้นเฉินผิงก็นึกถึงยาเม็ดทำความสะอาดปรับปรุงไขกระดูกซึ่งจะขจัดสิ่งสกปรกออกจากร่างกายมนุษย์และฟื้นฟูผู้คนให้กลับสู่สภาวะเกิดใหม่ เฉพาะในสถานะนี้เท่านั้นที่จะรู้ได้ว่าคุณสามารถก้าวเข้าสู่โลกแห่งความเป็นเซียนและฝึกฝนทักษะการฝึกฝนเซียนได้หรือไม่ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เฉินผิงก็กำหมัดแน่นด้วยความตื่นเต้น หากซูอีฉีสามารถเข้าสู่โลกแห่งความเป็นเซียนได้สำเร็จ พวกเขาก็อาจเป็นคู่รักนิรันดร ยาปรับปรุงกระดูกนี้เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ เฉินผิงรู้สึกตื่นเต้นมาก ซูอีฉีรู้สึกถึงความตื่นเต้นของเฉินผิง เธอเข้าใจดีว่านี่คือผลของยาชำระล้างไขกระดูกอย่างแน่นอน ซูอีฉีไม่ได้ตำหนิเฉินผิงที่ทำให้เธอท้องเสีย และกอดเฉินผิงตรงหน้ากู่หลิงเอ๋อโดยตรง แต่ทันทีที่ทั้งสองคนกอดกันกู่หลิงเอ๋อก็รีบแยกทั้งสองออกจากกัน หลิงเอ๋อเธอกำลังทำอะไรเนี่ย อิจฉาหรือเปล่า ซูอีฉีพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ เมื่อเธอเห็นกู่หลิงเอ๋อแยกเธอออกจากเฉินผิง ใช่ ฉันอิจฉาเธอนางพญามาร กู่หลิงเอ๋อกลอกตาไปที่ซูอีฉีจากนั้นมองไปที่เฉินผิงยื่นมือออกมาแล้วคว้าเสื้อผ้าของเขาพลางลูบคลำ เฉินผิงสะดุ้งและก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ หลิงเอ๋อคุณจะทำอะไรเนี่ย ผมเป็นสุภาพบุรุษนะไม่ต้องพูดถึงว่าอีฉียังอยู่ที่นี่ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง กู่หลิงเอ๋อคว้าคอเสื้อของเฉินผิงโดยตรง คุณกำลังคิดอะไรอยู่ในหัวฮะ ฉันแค่อยากได้ยาปรับปรุงและทำความสะอาดไขกระดูกกลับมา หลังจากที่กู่หลิงเอ๋อพูดจบนางก็หยิบยาเม็ดออกจากกระเป๋ากางเกงของเฉินผิง และกลืนมันลงไปโดยไม่ลังเล ในไม่ช้ากู่หลิงเอ๋อก็ขมวดคิ้วย่นและรีบปิดก้นวิ่งเข้าห้องน้ำไป เฉินผิงและซูอีฉีถูกทิ้งให้ยืนอยู่นอกห้องน้ำเมื่อเฉินผิงกำลังจะก้าวไปข้างหน้าและกอดซูอีฉีเขาก็ถูกเธอผลักออกไป ซูอีฉีมองเฉินผิงด้วยใบหน้าที่เย็นชาแล้วพูดว่า ฉันขอถามคุณก่อนคุณหมายความว่าอย่างไรถ้าฉันไม่อยู่ที่นี่คุณจะสามารถทำสิ่งที่หลิงเอ๋อทำได้หรือไม่ คุณพูดอะไร คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรทำไมผมถึงต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยล่ะ ผมไม่เข้าใจดังนั้นอย่าพยายามหลอกผมเลยน่าเฉินผิงเลี่ยงที่จะมองซูอีฉีแล้วเดินตรงไปที่ห้องนั่งเล่นและนั่งอยู่บนโซฟา พึ่งไม่มีผู้ชายคนไหนที่ไม่เผลอตัว เมื่อมองไปที่เฉินผิงซูอีฉีก็ทำหน้าบูดบึ้งแต่เธอก็ไม่ได้โกรธจริงๆหรอก ในความเป็นจริงแม้ว่าเฉินผิงจะทำอะไรบางอย่างกับกู่หลิงเอ๋อแต่ซูอีฉีก็รู้สึกว่าเธอสามารถยอมรับได้ตราบใดที่เฉินผิงมีตัวเธออยู่ในใจก็พอ